สวัสดีครับผมชื่อนาย Poramin Chukhot เป็นลูกเสือมัคคุเทศก์รุ่นที่หนึ่งของจังหวัดกระบี่ สังกัดกศน.อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ รหัสประจำตัว หกเก้าสี่หนึ่งศูนย์ วันนี้ผมจะพานักท่องเที่ยวไปเที่ยวในอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ เราจะไปเริ่มกันที่ร้านโรสเบเกอรี่ เป็นร้านที่เราจะแวะรับประทานอาหารเช้า หลังจากที่รับประทานอาหารเช้าเสร็จ เราจะเดินออกมาถ่ายรูปเล่นกันที่ศาลาเทวดาน้ำร้อนและศาลเจ้าเจ๋งจุ้ยซอซู้ก๋ง ฝั่งขวามือของร้าน หลังจากที่เราเดินถ่ายรูปเล่นกันเสร็จก็จะไปที่วัดพาณิชย์รัตนานุกูล หรือที่ชาวบ้านเรียกติดปากกันว่าวัดเหนือคลอง สักการะบูชาหลวงพ่อชุ่มและอาจารย์จิต พระเก่าแก่พระชื่อดังของเหนือคลอง ต่อจากนั้นเราไปต่อกันที่หมู่บ้านศิลปิน เป็นศูนย์การเรียนรู้ศิลปะการแสดงลิเกป่า นายตรึก ปลอดฤทธิ์ ศิลปินผู้มีผลงานดีเด่นแห่งชาติ ปีพ.ศ. สองห้าสามเจ็ด หลังจากนั้นเราจะกลับมาแวะรับประทานอาหารกลางวันกันที่ร้านไก่ย่างเนื้อทอง อยู่ตรงข้ามโรงเรียนเหนือคลองประชาบำรุง เมื่อรับประทานอาหารกลางวันเสร็จเราก็จะไปกันที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตามศาสตร์พระราชา บ้านนาเหนือตำบลโคกยางอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ ซึ่งที่นั่นจะมีฐานการเรียนรู้ด้วยกันสี่ฐาน หลังจากที่ทุกท่านเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางเราจะนำท่านไปพักที่น้ำพุร้อนกระบี่ ตื่นเช้ามานักท่องเที่ยวสามารถแช่น้ำร้อนนวดสปาได้ตามอัธยาศัย และก่อนกลับเราจะไปแวะรับประทานอาหารเช้ากันที่ร้านติ่มซำเรินโป หลังจากที่รับประทานอาหารเช้ากันเสร็จ นักท่องเที่ยวสามารถซื้อของฝากได้ที่ร้านเรินโป แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า ขอบคุณครับ